นี่คือบัลลังก์แห่งความฝันมวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 หลังจากที่ชนะมาร PK แสนชัยมวยไทยยิมตัวเต็งในการแข่งขันมวยรอบปูนเสือต้องมาพลาดท่าให้กับม้ามืดอย่างเฉียบขาดปอพงสว่าง ผู้ซึ่งได้ฝากบาดแผลร่องรอยแห่งความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นให้กับเขาด้วย
ก็เสียใจครับที่แพ้ แต่ ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เอามาทำให้ดีที่สุดเราไฟต์ที่แล้วเราแพ้เพราะอะไร ไฟต์นี้เรามาแก้
แม้จะต้องพบกับฝันร้ายแต่ด้วยหัวใจของความเป็นเลือดนักสู้ เขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาอยู่บนสังเวียนอีกครั้งและสำหรับไฟชี้ชะตาเข้าสู่รอบ 4 คนสุดท้ายนี้ชนะมาร PK แสนชัยมวยไทยยิมต้องมาพบกับคู่ปรับเก่าอย่างปราบปอเปโก้
ความรู้สึกของเรากับการเตรียมตัวครั้งนี้
ก็มั่นใจครับไม่กดดันไม่อะไรแล้วตอนนี้
เคยชนะมาเที่ยวหนึ่งแล้วก็ต่อยเพิ่มจากที่เคยชนะมาแล้วก็เพิ่มอาวุธไปอีก มีหลากหลายและคู่ต่อสู้อ่ะจะจับทางไม่ค่อยถูก
การชกในไฟนี้แม้ชนะมารจะเคยเอาชนะปราบมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เขาก็ไม่ประมาทยังคงฝึกซ้อมอย่างหนักคือโอกาสสุดท้ายในการไปสู่บัลลังก์ฝัน
งวดที่แล้วคือหยุด3 เดือนยังต่อยชนะแบบสบายแล้วงวดนี้แบบไม่ได้หยุดเลยต่อยต่อเลยคือผมก็ว่าไม่มีปัญหาสบายสบายครับ
แต่ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนี้ครับ เพราะแค่คิดอย่างเดียวแค่ต้องชนะไฟต์นี้แพ้ไม่ได้
มาร่วมลุ้นและติดตามไฟต์สำคัญของชนะมาร PK แสนชัยมวยไทยยิม ได้ในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมนี้ในเวทีมวยช่องเจ็ดสี และติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 15 ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ